ชาวราศีเมถุนได้ไพ่ ฝึกอบรมสัมมนา
อืม
หรือการออกเดินทางไกลหรือการผจญภัยเกิดขึ้นนั่นเอง้
โอ ครับผม
นะเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่เดือนเกิดเนี่ยชาวราศีเมถุนเดือนนี้ออกแนวต้องผจญภัยต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นช่วงเวลาในการพัฒนาตนเองเกิดขึ้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เคยทำอาจจะได้ทำ
อืม
สิ่งที่เคยแบบล้มเลิกแนวความคิดอาจจะต้องได้รื้อกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีเมถุนนะคะอาจจะต้องเกี่ยวพันกับมิตรบริวารเพื่อนฝูงในองค์กร
อืม ครับ
เดือนนี้ต้องพยายามปรับตัวให้มากนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ต้องปรับตัวในหลายๆเรื่องนะคะถ้าเป็นในเรื่องของสายงานบอกได้เลยว่าอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม ครับ อืม
ในส่วนของสายงานของชาวราศีเมถุนทำให้ตัวคุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับสายงานคือหนึ่งอาจจะไปฝึกอบรมไปช่วยสอนไปช่วยเทรนหรือตัวคนก็จะอาจกลับกลายเป็นเด็กใหม่ในกลุ่มของสังคมหรือกลุ่มของเพื่อนร่วมงานก็เป็นได้
อืม ครับ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยชาวราศีเมถุนก็สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของวาจาคำพูดหรือระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แค่นั้นเองนะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้จะเกี่ยวพันกับบริวาร
อืม ครับ
คือเดือนนี้ชาวราศีเมถุนอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้อง อย่างที่บอกค่ะช่วงเปิดเทอมใกล้เปิดเทอมช่วงนี้อาจจะต้องยุ่งเกี่ยวกับเด็กๆค่าใช้จ่ายที่ต้องวางแผนเกี่ยวพันกับเด็กๆบุตรหลานบริวารค่าเทอมค่าใช้จ่ายชุดนักเรียน
อืม เด็กๆอืม อืม
อะไรต่างๆเกิดขึ้นแต่ว่าเท่าที่ดูชาวราศีเมถุนก็มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว
ครับ
ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบหรือความเครียดอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงคนที่อายุน้อยหรือการ มีพฤติกรรมอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนอายุน้อยกว่าหรือการทำตัวเป็นเด็กก็เป็นได้
อ่าครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้าคนที่ยังไม่มีคู่นะคะมีโอกาสที่จะกุ๊กกิ๊กกับคนเด็กๆวัยใส
อ่า
เกิดขึ้นอาจจะมีความรักที่กระชุ่มกระชวยหรือบางคนความรักหรือความรู้สึกอาจจะเกี่ยวพันกับสายงานเดียวกัน
ฮะ เออ
อาจ
เพื่อนกันอะไรอย่างงี้นะ
ชอบกันเองอยู่ใกล้ชิดกันแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะก็ทำให้ชาวราศีเมถุนรู้สึกกระชุ่มกระชวยในเรื่องของความรัก
เออประมาณนี้ อะไรประมาณนั้น ใช
หรือ่ถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วอาจจะวางแผนในเรื่องของการมีบุตรหรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีบุตรเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
อืม ใช่เมถุนเนี่ยนะฮะก็จะเกี่ยวกับเรื่องบริวารเรื่องเด็กเรื่องเพื่อน
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ฮะมีสังคมเข้ามานะฮะตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ